สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมาแชร์ไอเดียตกแต่งเคราฤาษีอีกแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเคราฤาษีที่มิ้งแขวนไว้กับกิ่งลีลาวดีนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะมาบอกวิธีนะคะ ว่ามิ้งแขวนเขายังไงนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ อายุประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะได้แดดเต็มๆนะคะ ประมาณครึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากรู้ว่าเออปลูกเคราฤาษีแล้วก็แดดจัดเนี่ยปลูกยังไงก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็มาดูวิธีทำกันด้วยค่ะ วิธีคล้องเคราฤาษีกับกิ่งไม้นะคะ หรือว่าปลายกิ่งแบบนี้นะ มิ้งพยายามหาปลายกิ่งที่เอ่อไม่มีเคราฤาษีของมิ้งนะคะ จะได้ทำให้ดู อันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็ซื้อนะคะ แต่ว่าของมิ้งไม่ได้ซื้อนะ มิ้งตัดออกมาจากเคราฤาษีที่เขาเริ่มฟูเยอะๆอะค่ะ วิธีทำค่ะ ก็เลือกเคราฤาษีเส้นที่เราชอบความยาวก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยหากิ่งไม้ค่ะ เราคล้องไปก่อนนะ อย่างนี้ค่ะ รอบแรก คล้องไปแบบนี้ค่ะ อ่า ทีนี้เนี่ยพอเราคล้องลงมาแล้วเนี่ย เราตวัดค่ะ ที่มิ้งทำแบบเนี้ย เพราะว่าให้กระรอกอะหรือว่านกอะดึงยากหน่อยนะคะ พอตวัดเสร็จแล้วก็ ปล่อยลงมาค่ะ แล้วก็ลองดึงดูค่ะ เนี่ยค่ะ แน่นแล้วนะ เขาอะก็จะไม่ โดนดึงง่ายอะค่ะ สมมุติกระรอกเนี่ยเขาอะเวลาเขามาเขาจะดึงอย่างนี้เลยนะ กึกกึกกึก อันนี้เขาก็จะดึงยากหน่อยค่ะ ในวิธีนี้ป้องกันกระรอกกับนกมิงได้เยอะมากเลยนะ จากนั้นเราก็คล้องไปอีกค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแน่นเองนะ ช่ออื่นๆของมิงตอนแรกก็ไม่ได้แน่นนะคะ แต่ว่าพอเลี้ยงไปสักพักอะเดี๋ยวเขาก็แน่นเองค่ะเนี่ยคล้องลงมาอย่างนี้ จากนั้นตวัดขึ้น แล้วก็ปล่อยลง แค่นี้เองค่ะ เนี่ยแล้วก็ลองดึงดู โอเค อยู่แล้วนะ วางพาดลงไปค่ะ แล้วก็ดึงปลายที่เราวางพาดลงไปเนี่ยคล้อง ตวัดขึ้น วางพาดลงไป กระตุกดูค่ะว่าอยู่ไหม อยู่แล้ว ขยับจัดๆหน่อยค่ะ เอาไม่ให้แน่นมากนะ ดูสิแค่นี้เขาก็สวยแล้วนะคะ คล้องไปอย่างนี้ วางอย่างเงี้ยค่ะ คล้อง ตวัดขึ้น แล้วก็ คล้องกลับลงไปอีก ดึงดู โอเค แน่น ขยับ อ่ะดูช้าๆ ชัดๆนะ วางพาดไปค่ะ อ้อมมา ด้านหลังของกิ่งนะคะ แล้วก็คล้องไปแบบนี้ แล้วก็ลองดึงดู อ่า โอเคนั่นแล้ว ปึ๊บ สมมติอันนี้อันสั้นนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ คล้อง ตวัด พาด แล้วก็ดึง อยู่แล้วนะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงสักพัก โดนน้ำ โดนแดด โดนลมนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นค่ะ แล้วก็แตกยอดออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ บางช่อนะคะ อย่างอันเนี้ย มิ้งก็จะใช้วิธีแขวนลวดนะคะ ก็จะเอาลวดมาทำเป็นตัว S ง่ายๆเลยค่ะ ตัดลวดมานะคะ แล้วก็ เอาเคราฤาษีคล้องไปค่ะ ตอนแรกเขาไม่ได้ยาวอย่างนี้นะ แต่ว่าเลี้ยงมานานแล้วค่ะ เขาก็ค่อยๆยาวขึ้นนะคะ วิธีคล้องนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ มิ้งเคยลงไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ อายุประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะ ปีกว่าๆแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอะสังเกตดูนะคะ เขาว่าจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอดแตกออกมานะคะ เยอะมากแล้วนะ ตอนแรกๆที่มิ้งเอามาแขวนนะคะ ก็จะไม่ได้พองแล้วก็จะไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิด เทียบกับคลิปก่อนนะคะ ที่น่าจะหลายหลายเดือนแล้วนะที่มิ้งทำไปเกือบปีแล้วอะค่ะ อันนี้เนี่ยเขาอะจะโตขึ้นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ เนี่ยแล้วถ้าเกิดใครกังวลว่า อุ้ย กระรอกหรือว่านกจะมาจิกหรือเปล่านะคะ เนี่ย ไม่ค่อยออกค่ะ เขาจะดึงยากนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ โดนแดดเต็มๆนะคะ แดดจัดเลยนะ สังเกตดูว่าเขาก็เขียวสวยนะคะ ถ้าเกิดเนี่ย เดี๋ยวมิ้งอาจจะซูมให้มาดูใกล้ๆนะคะว่าเขาเป็นสีเขียวสดเลยนะคะ แล้วก็มีไทโคมนะคะ ไม่มีแห้งเลยนะ เพราะว่าน้ำถึงค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยลมโกรก ถ้าแดดจัดแล้วลมโกรกนะคะ ยังไงก็ไม่ตายค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ สังเกตดูว่าถ้าเกิดรดน้ำเนี่ยวันละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ แล้วก็ยังแห้งอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนมารดน้ำสองครั้งค่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องรดนะคะ หรือว่าวันไหนที่อากาศชื้นมากๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องรดเลยค่ะ ก็ประมาณวันถึงสองวันค่อยรดนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยมิ้งจะรดวันละครั้งค่ะ นี่นะคะ ก็คอยๆเขย่าเขย่าเขาค่ะ ให้อากาศเนี่ยเข้าไปข้างในนะคะ ถ้าเกิดช่อไหนเนี่ยเขาเริ่มหนามากๆเนี่ยเราก็เขย่าเขาค่ะ ใช้มือเขย่านะคะ ไม่ต้องสางนะ เขย่าเขย่าค่ะ เขย่าแบบนี้เลย เขาก็จะยิ่งพองยิ่งฟูนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีรดน้ำกันดีกว่า นี่นะคะก็คือเป็นวิธีรดน้ำเคราฤาษีของมิ้งนะคะ บริเวณที่มิ้งแขวนไว้กับกิ่งลีลาวดีนะคะ ก็จะรดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย รดปกติเลยค่ะ ฉีดเขาอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ แต่ว่าต้องรดให้ชุ่มหน่อยนะ แล้วก็มิ้งนะคะก็ให้ปุ๋ยไข่ไก่นมสดนะคะ ที่ทำเองนะ ประมาณสองอาทิตย์ครั้งค่ะ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดแดดถึงลมโกรกน้ำถึงนะคะ แทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยนะ เดี๋ยวมิ้งอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่มิ้งอ่ะ ทำปุ๋ยนะคะลดเคราฤาษีให้ดูนะคะ ปุ๋ยอะก็ทำเองค่ะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย แล้วมิ้งก็ใช้รดต้นไม้มิ้งทุกต้นเลยนะ เนี่ยค่ะ รดน้ำอย่างเงี้ย รดไปเลย ฉีดเป็นละอองฝอยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เอาให้ชุ่มๆหน่อยนะ เนี่ย ยิ่งรดน้ำนะคะ แล้วก็แบบโอ้โห ตอนรดน้ำเสร็จใหม่ๆนะ เขาจะเขียวชุ่มชื่นมาก รดน้ำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปแบบ อุ๊ย เราจะต้องใช้น้ำอะไร รดมีใช้น้ำประปานะคะ ปกติเลย แล้วก็ฉีดพ่นจากสายยางเงี้ยค่ะ ทำทุกวัน นี่นะคะ ก็คือเคราฤาษีที่มิ้งรดน้ำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ